สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เดินหน้ายกระดับการดูแลอำนวยความสะดวกด้านพิธีการเข้าเมืองในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ 2569 เพื่อรองรับการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัย และสร้างความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินทางมาถึงประเทศไทย การดำเนินการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจโทภานุมาศบุญยลักษณ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมเชิงรุกในทุกมิติสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลด้านการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณภายใต้แนวคิด Stay Focus ทำงานอย่างมีเป้าหมายใช้ข้อมูลเป็นฐานและบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนอย่างมืออาชีพ พลตำรวจตรีเชิงรณริมพดีโฆษกสตม.เปิดเผยว่าสตม.ได้มีการจัดทำแผนและมาตรการรองรับการอำนวยความสะดวกพิธีการเข้าเมืองในช่วงเทศกาลสำคัญภายใต้หลักความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศโดยมีการปฏิบัติตามแผนป้องกันและสกัดกั้นอาชญากรรมควบคู่ไปกับการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางช่วงเวลาการดำเนินการครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 ซึ่งคาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางเข้าออกประเทศเฉลี่ยมากกว่า 166,000 คนต่อวันผ่านท่าอากาศยานหลักของประเทศได้แก่สุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต เชียงใหม่ และหาดใหญ่ สำหรับมาตรการสำคัญประกอบด้วยจัดกำลังเจ้าหน้าที่เต็มอัตราทุกช่องตรวจในช่วงที่มีเที่ยวบินหนาแน่นเพื่อเร่งระบายผู้โดยสารให้แล้วเสร็จใน 30 นาทีขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่งดการลาพักผ่อนตลอดช่วงเปิดใช้แผนเพื่อให้กำลังพลเพียงพอต่อเนื่อง บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารอย่างรอบด้าน ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกล่าวว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ทางสตม.ได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพของเจ้าหน้าที่ในสังกัดเพื่อคัดกรองบุคคลที่เข้าออกประเทศไทยโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่ได้รับการอนุมัติฟรีวีซ่าเนื่องจากประเทศต้นทางไม่ได้มีการตรวจสอบประวัติและคัดกรองบุคคลก่อนจะเข้ามาในประเทศไทยว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยจริงหรือไม่หรือใช้เป็นประเทศไทยเป็นทางผ่านหรือเข้ามาก่ออาชญากรรมในไทยจึงมุ่งเน้นตรวจสอบบุคคลดังกล่าวเป็นพิเศษตามหลักสากลเกี่ยวกับแผนเดินทางที่พักมีตั๋วเครื่องบินเดินทางไปและกลับตลอดจนเบี้ยยังชีพที่ใช้อยู่ในขณะอยู่ในประเทศไทย
หลักๆนะครับในเรื่องของฟรีวีซ่าเนี่ยมันจะไม่มีการตรวจสอบ เอกสารหรือตรวจสอบหลักฐานก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศ มีพาสปอร์ตก็สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศได้เลยนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีการเน้นลงไปในรายละเอียดว่าเจตนาหลักในการที่เดินทางเข้ามาในประเทศเนี่ยเพื่อการท่องเที่ยวจริง ๆ เราถึงจะปล่อยให้เดินทางเข้ามาในประเทศ ส่วนที่เข้ามาแล้วไม่มีแผนการเดินทางหรือเข้ามา เป็นลักษณะเข้ามาเดี่ยวๆไม่ได้ลักษณะเป็นกลุ่มก้อนหรือแม้กระทั่งกลุ่มก้อนก็ดีถ้าไม่มีแผนการเดินทางหรือเจตนาในการท่องเที่ยวจริงๆเราก็จะปฏิเสธการเข้าเมืองครับ
อีกทั้งยังยอมรับว่าโครงการฟรีวีซ่าทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งมีสถานการณ์ที่อยู่ในภาวะไม่ปกติ อย่างเช่นปัจจุบันที่มีการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชา จึงต้องมีความเข้มงวดในการตรวจสอบบุคคลกลุ่มนี้มากขึ้นไปด้วย แม้ว่าโครงการฟรีวีซ่านั้นจะเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวก็จริง แต่ก็เหมาะกับสถานการณ์ในปกติมากกว่า ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีทหารรับจ้างจากทางยุโรปเดินทางเข้ามาประเทศไทย ก็มีการเฝ้าระวังและคัดกรองเป็นพิเศษ รวมถึงชาวกัมพูชาที่เข้าออกและอยู่ในประเทศไทยด้วยเช่นกัน